กอีกแล้วครับเนี่ยไปดูบังเพลงหรอไหมบังกวนน่ารักปะครับน่ารักปะถามน้ารักโครับอะลยบูครับใจอดอีผมสได้นะครับเนี่ยไบด์ผสได้ครับมันาบมันค่ามน่มสูกระดาษ่อ ปะขอจะแหยอพี่นาอทมาพี่ย่งคือพี่ต้อคนตการน่ออท้อสิเดียวเกี๋ยวมีสานเียวสานเดียวเ้านยเจ้านเขาดีไมู่ทอตัวนีงตึงปันปั่นัน้ยมุดเขาปั่นเลยครับเอโอย้ยยเ ่อม่ครับลูกสานครับุคนใจดีเโอเคแกร์แอร์ดงลูก้ยันผมผมไม่เยยบรู้สาครับผมไม่เยยบรู้สานไม่คือน้องสาวผมไม่ไ้ครับรู้สานี่ผมเลยเป็นคอบา <geon> เบาขึ้นเมืองแล้วก็แนวตัวแนวตวไนครับพี่แนไหนครับพี่พี่เี่พพี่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 ี่พีพี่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 ่พี่ี่่พี่่พี่พี่พีเพี่ร่ีเี่อั่่่ี่่ีี่เา่พ่ีพ่อเ เขาก็ไม่ชอบด้วหรอกน้ำแข็งน้นะครงบรรยากาศหล่อวงครับนี่ครับเอฟซีครับเอจากกาลสินนะปวดปวดปวดมาปวดมา เอฟซีครับเอครับอันนี้คือเอฟซีนะเอทัวรครับเอฟีครับเอฟซีครับเอฟซีครับนาองที่เขาขับเดิอันนี้อ่นได้อันไ้กันนอุ๊ยละโอ้หน่ารักเนาะขาดีเงยเลเล็กเขาดีเงียเานีเดียวดีเีเียงเงี้ จะตังเกยู่กันไปแบบนี่ตไตแล้วย่างจังนี้ตไตแล้วจังคนนี้เดยยเด้อเจบต้องเลี้ยงเัั้เอาเอาสิแม่แ่เนื้อเองรับสิสิเลยแมเัาเป็นมูลนัลเลยมรับสิสเลยแม่ตอนมีให้เบองให้ทั้คนแล้วชอบไปก็ลุกัก่อนรับเลยอบสีแดงไหลูกเถิงเเออบสีแดง